สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอกันอีกแล้ววันนี้ผมจะพาไปสำรวจเส้นทางหนึ่ง สำหรับคนที่มีจุดหมายมีเป้าหมายว่าจะไปเที่ยวภูชี้ฟ้านะครับ หรือว่าผาตั้ง จะต้อง ผ่านเส้นทางหลายทางแหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนเปิด GPS ไปนะครับ GPS เนี่ยจะแนะนำเส้นทางให้ไปยังเส้นทางเนี้ย เส้นทางนี้มีชื่อว่าเส้นทางของวนอุทยานพญาพิภักษ์นะครับผมเป็นเส้นทางหมายเลข 4018 แต่ว่าเส้นทางเนี่ยมีเพื่อนๆหลายคนมีหลายคนเลยจะแนะนำว่า หากเป็นมือใหม่หรือว่าขับรถไม่คล่องเนี่ยควรหลีกเลี่ยงที่จะใช้เส้นทางนี้ เพราะเส้นทางเนี่ยมีความอันตรายมากพอสมควรนะครับผม มันอันตรายยังไงมันเป็นยังไงเนี่ยวันนี้ผมก็เลยมีโอกาส มาทำคลิปนะครับทำคลิปให้เพื่อนๆประกอบการพิจารณาดูนะครับว่า เราควรไปดีหรือว่าเราไม่ควรไปดี จากตัวเมืองเชียงรายนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะลองเดินทางไปเที่ยวที่ภูชี้ฟ้าเนาะ ส่วนมากแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ถนนหลวงหมายเลข 1020 ตรงนี้นะครับจากตัวเมืองเชียงราย ตรงนี้ ก็จะมีแยก เราวิ่งตามถนนหลวงหมายเลข1ขึ้นมาก่อนถึงตัวเมืองเชียงรายหรือจากตัวเมืองเชียงรายนะครับตีกลับออกมา ทางทิศใต้นิดนึงเราก็จะเจอ แยกขุนกรตรงนี้นะครับ แยกขุนกรตรงนี้ ถ้าจากตัวเมืองมาก็เลี้ยวซ้ายเนาะถ้า จากนอกเมืองเข้ามาก็เลี้ยวขวาขึ้นมา ถนนหมายเลข 1020 นะครับถนนหมายเลข 1020 ตรงเนี้ยจะเป็น เส้นยาวไปเลยยาวมาแล้วก็จะไปสิ้นสุดที่ อำเภอ เชียงของนะครับผมอำเภอเชียงของถนนเส้นเนี่ยจะมีจุด สิ้นสุดเลยคือตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวของท่าเรือเชียงของนะครับจะมองอีกฝั่งหนึ่งไปเห็น ประเทศเพื่อนบ้านเราได้เลยประเทศลาวนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆครับหลังจากจุดแรกเนาะถ้าเราวิ่งมาจากถนนหลวงหมายเลข 1020 ตรงนี้ละ 1020 เราวิ่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเราก็จะมาเจอ3แยกตรงนี้ตามที่คลิปไปเป็น ประตูสู่ภูชี้ฟ้านะครับจุดที่ผมเริ่มต้นกันก็จะเป็นจุดประมาณตรงนี้ เราจะวิ่งตามถนนเส้นนี้นะครับขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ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  4018 แล้วก็ จุดที่เราจะแวะเป็นจุดแรกนะครับก็คือตรงนี้ จะเป็นอุทยานแห่งชาติพญาพิภักษ์ครับผม
Life on Mars was everything I dreamed. You and
โอเคครับผมตอนนี้เราออกเดินทางกันจาก จุดซุ้มประตูสู่ภูชี้ฟ้านะครับผม เราเดินทางมา ตามเส้นทางของ 4018 นะครับวนอุทยาน พญาพิภักษ์นะครับผมตอนนี้ขับขึ้นมาถนนผิวการจราจรผิวถนนเนี่ยเป็นคอนกรีตนะครับช่วงนี้ตรงนี้เป็นคอนกรีตถนนเป็น2เลนครับผม2เลน รถสวนกันก็ได้อยู่นะครับโอเคอยู่ แต่ตอนเนี้ยทางที่มาเนี่ยค่อนข้างชันนะครับผม ชันเป็นทางขึ้นดอยแบบชันๆเลย อากาศวันนี้เย็นด้วยหมอกลงค่อนข้างหนานะครับหนาจัดเลย เราจะใช้เส้นทางนี้ขับไปเรื่อยๆแล้วก็จะไปแวะที่จุดชมวิว อุทยานพญาพิภักษ์นะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองชมบรรยากาศสองข้างทางครับ วันนี้มี นายแบบหลายคนนะครับผมขับอยู่ด้านหน้า เป็นแนวทางเลยสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับหรือว่าถ้าเป็นรถยนต์รถกระบะรถใหญ่เนี่ยก็อาจจะ ใช้พื้นที่เยอะกว่านี้นิดนึงแต่ดูจากลักษณะแล้ว2เลนรถ2คันสวนกัน ก็ยังทำได้ครับสบายแต่ว่ามันจะติดอยู่ตรงที่ว่ามัน ชันครับ ชันแล้วก็ถ้าเกิดว่าเจอทางโค้งเนี่ยอย่างโค้งแบบเนี้ยก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนิดนึงถ้าเกิดว่ารถสวนทางกันในโค้งหรือเจอกันจ้าเอ๋กันเนี่ยครับ <laughs> ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง โหตอนนี้ขึ้นมาได้สักพักหนึ่งนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่า ทางค่อนข้างชัน ชันมากเลยทีเดียวผมขึ้นมาเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างสูงแล้วแหละสังเกตได้ว่าหมอกเริ่มหายนะหมอกเริ่มจางเหมือนเรา ขี่รถทะลุหมอกขึ้นมาเลย ตอนเนี้ยพระอาทิตย์ส่องแสงสาดแสงลงมาถึงข้างล่างละ ถึงตอนที่พวกเราขี่รถกันเนี่ย โอ้โห แดดจ้าเลยครับตอนนี้ เหมือนเราขี่ทะลุเมฆขึ้นมาอยู่บนฟ้าเลยเนี่ย
Maybe I'll come back for
ขี่ไปเรื่อยๆครับผม แหมบรรยากาศอย่างนี้ถ้าเกิดขึ้นไปถึงข้างบนน่าจะได้เห็นทะเลหมอกกันบ้างนะครับแบบนี้ เดี๋ยว ลองชมกันครับ นี่ไงรถสวนมา โอ้สบายครับผมขับได้ไม่มีปัญหา หมายถึงว่าถ้าเกิดว่ารถสวนทางกันครับ ระยะของถนนเนี่ยกว้างครับผม แต่เรื่องความชันหรือว่าทางโค้งเนี่ยค่อนข้างจะอันตราย นะครับ วันนี้ยังขออนุญาตคงคอนเซปต์เดิมนะครับ ผมจะถ่ายเป็นพยายามจะถ่ายเป็น long take เลย take เดียวยาวๆ เพื่อที่ว่า เพื่อนๆจะได้เห็นบรรยากาศสองข้างทางไปตลอดนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนคิดว่ามันยาวเกินไปเนี่ยลองขออนุญาตให้เพื่อนๆลองกดข้ามไปนะครับผมกดข้ามไปยังจุดที่เพื่อนๆต้องการชมดูนะครับผมครับ เดี๋ยว ขับไปเรื่อยๆครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ ฟังเพลงสนุกๆเนาะครับ
Life on Mars was everything I dreamed. You and I and everything in between. Something about you wasn't what it seemed. You still hold on to the one you couldn't keep. Stop looking for her in the stars, in the constellations, dreaming about conversations you used to share. Stop looking for her in the past, in your imagination, 'cause she is now your complication, 'cause she's not there. Send me to the moon, I'll come back for you. I love you, I do, but I cannot deny the truth. My darkest days are blue, but if you want me to, I'll go back to the moon. Maybe I'll come back for you. Life on Mars now feels so far away. I felt bold, but now I'm just afraid. Nothing compares now, it won't be the same. Why did things have to be this way? Stop looking for her in the stars, in the constellations, dreaming about conversations you used to share. Stop looking for her in the past, in your imagination. She is now your complication, 'cause she's not there. Send me to the moon, I'll come back for you. I love you, I do, but I cannot deny the truth. My darkest days are blue, but if you want me to, I'll go back to the moon. Maybe I'll come back for you. Maybe I'll come back for you. I'll come back, no, I'll come back. Maybe I'll come back for you now. Maybe I'll come back for you. I'll come back for you. Maybe I'll come back for you. Send me to the moon. I'll come back for you. I love you, I do. I cannot deny the truth. My darkest days are blue. But if you want me to, I'll go back to the moon. Maybe I'll come back for you. Maybe I'll come back for you now. Maybe I'll come back for you.
ครับเพื่อนๆตอนนี้เราน่าจะขับ รถขึ้นมาสูงได้สัก ระยะหนึ่งค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วเพราะว่า เริ่มเห็นต้นสนนะครับผมสองข้างทางเริ่มมีต้นสนแล้วส่วนบรรยากาศข้างบนเนี่ยหมอกมันหายไปจากเรา นานพอสมควรแล้วนะครับผม มีแสงอาทิตย์สาดส่องลงมาแทน แต่ก็ยังมีร่มนะครับร่มของต้นไม้ร่มของต้นสนเนี่ย ยัง ขี่ไปได้เรื่อยๆอยู่แต่ว่าไม่มีหมอกแต่ว่าอากาศเย็นนะครับตอนนี้เย็นสบายตอนนี้เพื่อนผมเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วน่าจะใกล้ถึงแล้วครับ ตอนนี้เราเลี้ยวมาตรงนี้เลยตามแผนที่ที่ได้แนะนำตั้งแต่แรกนะครับผม เลี้ยวเข้ามาในจุดชมวิวของวนอุทยาน พญาพิภักษ์นะครับผมจุดสังเกตง่ายๆเลยคือต้นสนนี่แหละครับผมเมื่อเราเห็นต้นสนละ แสดงว่าใกล้ถึงทางแยกละให้เพื่อนๆชะลอรถไว้เลย ขับเข้ามาด้านในนะครับผมตรงมาเรื่อยๆเจอทางแยกก็ยังตรงไปเรื่อยๆอยู่นะครับ โอ้ ขึ้นแล้วก็ลงครับผมตรงนี้เป็นทางลงนิดหน่อย ลงไปก็ยังล้อมรอบด้วยต้นสนอยู่นะครับ เป็นทางลงต่อเนื่องเลยครับผม ถนนส่วนใหญ่แถวนี้ยังเป็นคอนกรีตอยู่นะครับ โอ้โห นี้เราเริ่มหลุดออกมาจากช่วงที่มีต้นไม้ใหญ่ เริ่มเห็นเป็นวิวครับมีภูเขา แต่ยังไม่เห็นหมอกเลยเนาะ ขอให้ได้เจอหมอกวันนี้ ทะเลหมอก อากาศเย็นสบายครับวันนี้อากาศเย็นมาก อยู่ในร่มนี้ คือหนาวอะต้องพึ่งเสื้อกันหนาวเลย แต่กลางแดดเนี่ยถ้าไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ลงไม่ได้ปะทะผมก็ว่า ก็ยังคงร้อนอยู่แน่นอนครับ <laughs> โอเคเราน่าจะมาถึงแล้วตรงนี้จุดชมวิวนะครับผม ว้าวนี่ไงเห็นแล้วครับผมข้างหน้าผมนี่ไงโอ้โหทะเลหมอกครับผมนี่ ภูทับเบิกหลังบ้านผมเอง ทะเลหมอกครับเชียงรายของวนอุทยานพญาพิภักษ์ครับผม ก็หลังจากที่ขี่รถมาได้ไม่นานเท่าไหร่ครับประมาณ10กว่านาที20นาทีเราก็ มาถึงจุดชมวิวตรงนี้นะครับก็พักผ่อนตามอัธยาศัยครับขอเก็บภาพเป็นที่ระลึกสักหน่อยนะครับก่อนที่เราจะไปยังจุดต่อไปครับผม ครับหลังจากที่เราแวะชมเก็บบรรยากาศภาพได้พอสมควรแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะเดินทางต่อแนะนำเส้นทางต่อนะครับจากจุดเดิมเลย วนอุทยานพญาพิภักษ์นะครับเส้นนี้เราจะกลับออกมายังถนนหลักของเราตรงนี้ 4018 นะครับเมื่อกี้เราขึ้นมาจากทางนี้ 4018 เราแวะเข้ามาตอนนี้เราจะกลับออกไปแล้วเราก็จะวิ่งต่อเส้น 4018 นะครับ ก็จะวิ่งไล่ผ่านหมู่บ้านจะมีจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งแต่ตรงนี้ผมไม่ได้แวะนะครับพอดีจอดแป๊บนึงนะครับจะเป็นจุดถ่ายรูปข้างซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็น สระมังกรนะครับสระมังกรภูหลงถังส่วนด้านขวามือเนี่ย จะเป็นจุดถ่ายรูปวิวนะครับวิวภูเขา ตรงนี้สามารถแวะได้จอดถ่ายรูปได้นะครับก็จะผ่านหมู่บ้าน แล้วก็เราก็จะวิ่งเส้นนี้มาเรื่อยๆ 4018 นะครับ 4018 วิ่งมาจนมาบรรจบกับสามแยกตรงนี้สามแยกตรงนี้คือจะเป็นสิ้นสุดของถนนหมายเลข 1155 เอ้ยโทษนะครับจะเป็นสิ้นสุดถนนของหมายเลข 4018 ละจะมาบรรจบกับถนนหมายเลข 1155 ตรงเนี้ยถ้าเราเลี้ยวขวามานะครับผมเลี้ยวขวามาตรงนี้ก็จะไปที่ ภูชี้ฟ้านะครับผมแต่ถ้าเลี้ยวซ้ายลงมาตรงเนี้ยก็จะไปอีกด้านหนึ่งจะกลับไปอีกด้านหนึ่งไปสู่เส้นทางอีกทางหนึ่ง นะครับผมเดี๋ยวผมจะขับไปเรื่อยๆจนถึงเส้นนี้แล้วกันเนาะจุดต่อไปโอเคครับ ครับเพื่อนๆหลังจากเลี้ยวขวาออกมาแล้วปุ๊บนะครับสังเกตเห็นว่าจะมีใบสนตกอยู่ระหว่างข้างทางเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับ ใบสนเนี่ยตัวลื่นเลยนะครับผมใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ขับขี่ก็อย่าเผลอไปเหยียบนะครับผม จะค่อนข้างลื่นนะครับ แต่ถ้าเป็น รถยนต์4ล้อก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาครับผมไปได้ ก็ให้ระวังช่วงที่เป็นทางชันนะครับขึ้นหรือลงเนี่ยอาจจะมีอาการล้อฟรีบ้าง เล็กๆน้อยๆนะครับผม โอเคเราก็ขับไปเรื่อยๆตามทางตอนนี้ยังคงอยู่ที่ เส้น 4018 อยู่นะครับผมเส้นเดิม 4018 ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นขาลงละ ถ้าเป็นขาลงก็วิวข้างหน้าเราเนี่ยน่าจะสวยเพราะว่าจะเป็นบรรยากาศเปิดนะครับ ประมาณแบบนี้เลย เห็นท้องฟ้าสีฟ้าเลยนะครับผม แดดออกก็จริงแต่ยังเย็นอยู่ นี่ไงครับ จุดแวะอีกจุดหนึ่ง ทางซ้ายมือก็จะเป็นสระมังกรนะครับ ทางขวามือก็จะเป็นจุดชมวิวภูหลงถังครับผม แต่ ต้องขออภัยด้วย <laughs> ไม่ได้แวะลงไปนะครับ คุยกันแล้วว่า เดี๋ยวเราจะไปแวะกันข้างหน้านะครับ ก็จะผ่านหมู่บ้านนะครับผม ผ่านหมู่บ้านตรงนี้ไป เป็นถนนเส้นในหมู่บ้านครับ หมู่บ้านชาวเขา รถไม่พลุกพล่าน ไม่วุ่นวายมากนักนะครับ ก็ใช้ความระมัดระวังเรื่องเด็กเล็กนะครับผม เพราะว่าบางที อาจจะไม่ค่อยมีรถสัญจรไปมาเยอะแยะเท่าไหร่นะครับ จะมีเด็กบ้าง มีผู้เฒ่าผู้แก่บ้างออกมา เดินเที่ยวเล่นตามถนนนะครับผม ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง ถ้าเกิดว่า ขับผ่านหมู่บ้านนะครับ โอเค เราก็ไปต่อกันนะครับผม ยาวไปเลย
I know myself. When the moon comes out, there's nothing else but you in the night. When the record's playing something right, I know a place we can go when it all feels too much. Moving our bodies, it takes us places we can't touch. Don't say you love me. Tell me in another way. Oh, don't say you want me. I know if you dance with me, so dance with me.
เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราขับรถผ่านหมู่บ้านมาแล้วครับผม ถึงตรง นอกหมู่บ้านเนาะที่เป็นทางลงเขาครับ โอ้วิวสวยมากเลยครับผม ข้างหน้าจะเป็นภูเขานะครับ จะมีสักตรงนึงนี่แหละที่เป็นภูชี้ฟ้า <laughs> คิดว่าแบบนั้น แล้วก็ทางลงนี่โอ้โหเอาเรื่องเลยครับผม อันตรายมากครับ โอ้ซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็เป็นทางที่ชันมากด้วยครับผมต้อง ใช้เกียร์ 1เกียร์2กันเลยทีเดียว ต้องใช้กำลังรถช่วยเบรกนะครับเนาะ โอ้แล้วเฉพาะอาศัยเบรกอย่างเดียวเนี่ย ไม่น่าจะ work เท่าไหร่นะครับ วิวสวยจริงๆครับซ้ายขวาซ้ายขวา แต่ก็อย่าเผลอไป จ้องวิวมองวิวจน <laughs> ลืมมองทางโค้งนะครับ โอ้โห วันนี้โชคดีด้วยท้องฟ้าเปิดนะครับ อากาศเย็น ขี่รถนี่เย็นเลยครับผม แต่ถ้าเกิดจอดอยู่เฉยๆกลางแดดเนี่ยเนาะ อย่างที่เรารู้ๆกัน แสงแดดบ้านเรามันแข็งแรงนะครับผม ไม่มีอะไรมาทำร้ายได้ <laughs> ถ้าอยู่เฉยๆนี้ร้อนนะครับผม อยู่กลางแดดนี่ร้อน แต่ถ้าขี่รถมาอย่างนี้นี่โอ้เย็นเลยครับผม เย็นใส่เสื้อกันหนาวก็ยังรู้สึกว่า เย็นครับ โอ้ตรงนี้เป็นทางลงอย่างเดียวเลยนะครับผม ลงยาวเลยแล้วก็ สลับกับโค้งเนาะ โค้งซ้ายโค้งขวาไปเรื่อยๆ นานๆทีนึงครับจะมีรถสวนมาสักคันหนึ่ง ก็ ขี่รถเพลินๆครับ เส้นนี้ถ้าเพื่อนๆ ชาวสองล้อเนาะ รถที่ จริงๆเราสองล้อยังไงก็ได้ครับ มาได้หมดนะครับผม ก็ค่อยๆมาขับไปขี่ไปเพลินๆครับผม ไม่ใช่ว่าเฉพาะแต่รถใหญ่เนาะ รถเล็กมาได้ครับ มาได้หมดเลย ขี่เพลินๆใช้ความระมัดระวัง จริงๆเส้นนี้เป็นเส้นทางที่สวยนะครับผม สวยมากเลยด้วย แต่ว่า ความอันตรายก็แฝงอยู่เยอะเหมือนกัน ตรงที่เป็นทางขึ้นชันมากแล้วก็ลงเยอะมาก อย่างตอนนี้ครับ ผมว่าขาลงเนี่ยน่าจะอันตรายกว่าขาขึ้นเมื่อกี้ครับ เพราะเป็นทางชันมากแล้วก็ เป็นโค้งอยู่ใน โอ้ บ๊ายบาย <laughs> แล้วก็เป็นโค้งนะครับ เป็นโค้งอยู่ระหว่างทางขึ้นทางลงเลย ชันด้วยประกอบกับเป็นโค้งด้วย และแต่ละโค้งเนี่ย โค้งลึกเลยครับผม เป็นโค้งหักศอกเลย หักศอกขึ้นหักศอกลง เส้นทางเนี่ยย้ำอีกทีนึงว่าเป็นเส้นทางที่ใกล้ครับผม ถ้านับจากถนนหลวง ถนนหลวงซูเปอร์ไฮเวย์เนี่ยเข้ามาเนี่ย ใกล้กว่าทางเทิงภูชี้ฟ้าหมู่บ้านตับเต่าแน่นอนครับ แต่ว่า เส้นทางอาจจะ ใช้ความระมัดระวังมากกว่านะครับ เป็นเส้นทางที่ขี่ยากกว่า แล้วก็อันตรายค่อนข้างอันตรายมากเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าผู้สัญจรไปมาใช้เบรกหรือใช้เกียร์รถไม่คล่องมากเกินไปเนี่ยอาจจะมีปัญหากับตัวรถ เบรกไม่อยู่หรือว่า ไหลลงเนินอย่างเงี้ยครับ อันตราย ทางที่ดีถ้าเป้าหมายอยู่ที่ภูชี้ฟ้านะครับ แนะนำให้เลี่ยงเส้นทางนี้นะครับ เหมือนกับป้ายที่บอกทางข้างล่างนะครับผม แล้วก็มีอย่างเงี้ยครับผมชาวบ้านครับ ทำการเกษตรกันด้วย ให้หลีกเลี่ยงเส้นทางนี้นะครับ ลองไปใช้เส้นทาง เทิงภูชี้ฟ้า แล้วก็จากภูชี้ฟ้าเนี่ยเราสามารถเดินทางไปต่ออย่างภูชี้ดาวภูชี้เดือนหรือว่าผาตั้งได้ครับ เส้นทางนั้นก็จะมีวิวลัดเลาะภูเขาเหมือนกับเส้นนี้เหมือนกัน แต่ว่าความชันตรงระหว่างที่ภูชี้ฟ้าไปถึงผาตั้งเนี่ยจะไม่ชันขนาดนี้นะครับ ถามว่าโค้งไหมมันก็โค้งครับ แต่ว่าจะไม่ชัน แต่ก็เป็นทางไต่เขาไต่ผาเหมือนตรงนี้ครับผม เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาส อีกคลิปหนึ่งคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปทำเส้นทางให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เอาตั้งแต่เทิงเลยตั้งแต่แยกจากถนนเส้นหลักเมืองเทิงนะครับผม เลี้ยวขึ้นไปผ่านหมู่บ้านตับเต่าแล้วก็ขึ้นไปที่ภูชี้ฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะทำไว้เส้นนั้นให้ดูอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปหน้าคลิปถัดไปนะครับผม โอเค ตอนนี้เราเดินทางมาถึงตรง3แยกที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่แรกแล้วเนาะ ตัว3แยกตรงเนี้ยถ้าเลี้ยวขวาไปภูชี้ฟ้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายเนี่ยจะไปลงหมู่บ้านเวียงแก่นนะครับ จะไปเป็นทางขึ้นของผาตั้งอีกทางหนึ่งนะครับผม ยังไงคลิปนี้ผมขอฝากไว้ถึงตรงนี้แล้วกันให้เพื่อนๆเอาคลิปของผมไปประกอบการพิจารณาดูนะครับ ถ้าเกิดว่าหากว่าใคร อยากจะรู้ว่าทำไมเขาถึงไม่แนะนำให้ขึ้นเส้นทางนี้ หรือว่า เส้นทางนี้มันใกล้นะมันน่าไปทำไมต้อง ไม่อยากให้ขึ้นมาด้วย ลองเอาไปประกอบการพิจารณาดูแล้วกันนะครับผมเนาะ ก็ไม่ได้ว่ามันจะอันตรายมากจนเกินไป แต่มันก็ไม่ปลอดภัยมากนักสักเท่าไหร่นะครับผม ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆก็ลองเอาไปประกอบการพิจารณาดูอีกทีนึงขอเป็นแนวทางไว้แล้วกัน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ เดี๋ยวผมทำตัวภูชี้ฟ้าทางที่ขึ้นสบายๆ แล้วก็วิวสวยไม่แพ้กันครับ รับรองเลยว่าวิวสวยไม่แพ้กันแน่นอนเส้นนู้น เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ